การดูเรื่องของงบประมาณของพี่น้องประชาชน แล้วก็ ดูเรื่องของกฎหมายต่างๆที่จะเกิดกับพี่น้องประชาชนนี่คือหน้าที่สำคัญของสมาชิกสภายางโรงเรียนหนองผักก้าม อาสาสมัครอสมนะครับ ที่พี่น้องประชาชนต้องการจริงๆครับ ท้ายที่สุดนี้ขอ
1 2 3 ลงไปเรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือดังครับ
ประเทศไทย
เอาเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ขบวน
และกันไป อย่าลืม
เคลื่อนขบวนไปแล้วนะครับ
พร้อมใช้สิทธิ์วันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมเวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นณหน่วยเลือกตั้ง
ใช้เสียงเลือกตั้งสมาชิก มาเป็นผู้แทนของเขาณหน่วยเลือกตั้งที่มีชื่อของเขาเข้าคูหารับบัตรเลือกตั้ง2 ใบบัตรสีม่วงเลือก5 โมงแลงเลือกตั้งเป็นหน้าที่เลือกคนดีเข้าสภาเด้อไทยโหวตคนไทยเลยพร้อมใช้สิทธิ์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเลยโทร 042-814-732 หรือสายด่วนกกต 1444 สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้งเด้อ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเลยขอเชิญชวนชาวจังหวัดเลย